สามประโยคที่เราควรพูดกับตัวเองในทุกๆเช้า ก่อนไปฟังอย่าลืมพาคนที่เรารักให้มาฟังคลิปนี้กันด้วยนะ หนึ่ง เราทำได้ ไม่ว่าเราจะเจอเรื่องแย่ๆ เจอเรื่องยากๆในแต่ละวันนี่นะ ซึ่งเราก็ไปกำหนดอะไรไม่ได้หรอก แต่ให้เราเชื่อมั่นในตัวเองว่าเราทำได้ที่จะก้าวผ่านมันไปในแต่ละวันนี่นะ สอง อย่ากังวลให้มากนะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น จะดี จะร้าย จะสุข จะทุกข์ เราก็อดทนแก้ไขกันไป แป๊บๆก็หมดวันแล้ว จริงไหม อย่าไปกังวลกับเรื่องที่ยังไม่เกิดขึ้นเลยนะ โฟกัสกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเราแล้วก็ทำให้ดีที่สุดดีกว่านะ และสาม ทำให้เต็มที่ก็พอแล้ว ในแต่ละวันจะออกมาในรูปแบบไหนนี่นะ ขอให้ทำเต็มที่เต็มกำลังเต็มความสามารถของเราเนี่ย ก็ไม่มีอะไรให้เสียดายแล้วจริงไหม คนอื่นจะมองยังไงคิดกับเราแบบไหน เราอย่าเก็บมาคิด เก็บมาบั่นทอนกำลังใจตัวเราเองก็พอนะ ฝากไว้นะ คำเหล่านี้น้องเอากลับไปใช้ หรือกลับไปแบ่งปันให้คนที่เรารักกันดูนะ ครั้งหน้าจะมีอะไรมาเล่าให้ฟังอีกเนี่ย ฝากกดติดตามไปด้วยนะ
บุญไม่ทำสร้างแต่กรรมอย่างเดียว ใช้ชีวิตประมาทหลงระเริงเพลิดเพลินไปวันๆ อะไรที่คิดว่ามันเป็นความสุขสบาย เพลิดเพลินก็ทำไป ไม่ได้เกิดบุญเกิดกุศลอะไรแต่มันเป็นความสุขอะ มันเป็นผลที่เกิดขึ้นทันทีที่เราได้รับในปัจจุบันชาตินี้ แม้มันจะต้องแลกมากับการทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนก็ยอม ก็ทำไป นี่คือไหลไปตามอำนาจกิเลส ก็จะเป็นบาปทันที สุขในชาตินั้น สุขประเดี๋ยวประดาวไม่กี่ปีฮะ หมดไปแล้วหลังจากนั้นนะทุกยาวนาน ชีวิตในสัมปรายภพมันไม่ได้จบแค่ร้อยปีเหมือนในชีวิตมนุษย์นี้นะ มันยาวนานมากๆ เพราะฉะนั้นอดเปรี้ยวไว้กินหวานฮะ การดำเนินชีวิตของเราในแต่ละวันเนี้ย ยังเต็มไปด้วยความน่ากลัว เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน อะไรต่างๆมันเกิดขึ้นกับเราได้เสมอฮะ เพราะว่าคนก็เต็มไปด้วยอบายมุข กินเหล้าเมายา ขาดสติ ประมาทพลาดพลั้งทำกรรมได้ง่ายๆ ไปฆ่าคนคนหนึ่งเนี่ย ในยุคนี้เป็นอะไรที่ง่ายมาก เพราะว่าเราขาดสติ ไปยิงเขาไปชนเขาไปทำร้ายร่างกายเขา สุดท้ายนะก็เป็นความทุกข์ที่ได้รับทั้งในปัจจุบันแล้วก็ในอนาคต
รู้ไหมว่าสิ่งที่เราควรทำหลังหมดวันเนี่ยคืออะไร ฟังไปทำใจสบายๆ ขอให้มีความสุข แล้วอย่าลืมแบ่งปันความสุขนี้ให้คนที่เรารักด้วยนะ คุณโยม สิ่งที่เราควรทำก็คือหาเวลาสักช่วงหนึ่งอยู่กับตัวเองนะ จะอยู่ที่บ้านหรืออยู่ที่ที่เราสบายใจก็ได้ นึกทบทวนถึงสิ่งที่เรารับมาตลอดทั้งวัน วันนี้เราไปทำอะไรมาบ้าง เราไปเจอเรื่องอะไรมาบ้าง เรื่องนี้เรายังพลาดอยู่ เอาใหม่ พรุ่งนี้แก้ไขให้ดีกว่าเดิมหรือเรื่องไหนดีแล้วก็พัฒนารักษาให้ดียิ่งขึ้นไปนั่นเองนะ ฝึกทบทวนแล้วก็พัฒนาตัวเองไปแบบนี้นะ และที่สำคัญคือเราต้องเคลียร์ใจตัวเอง เคลียร์อารมณ์ลบๆความรู้สึกแย่ๆ ที่รับมาในรูปแบบต่างๆ เรื่องไหนอภัยได้อภัยไป แต่ถ้าเราทำอะไรไม่ได้ก็อย่าไปใส่ใจ กลับมาแคร์ใจตัวเองดูแลใจตัวเองมากๆนะเราจะได้ดีขึ้นเก่งขึ้นแล้วก็เข้มแข็งขึ้นในทุกๆวันลองไปปรับใช้กันดูนะครั้งหน้าจะมีเรื่องอะไรมาเล่าให้ฟังอีกเนี่ยฝากกดติดตามไปด้วยนะเจริญพร การทำบุญกับการทำความดีเนี่ยเหมือนกันไหมก่อนไปฟังทำใจของเรานิ่งๆสบายๆฟังไปให้มีความสุขในธรรมทุกท่านเลยนะคุณโยมหลายคนสงสัยนะว่าการทำบุญกับการทำความดีเนี่ยเหมือนกันหรือต่างกันยังไงแล้วเราเนี่ยควรทำสิ่งไหนก่อน อยากให้เข้าใจอย่างนี้นะว่าการทำความดีเนี่ยเป็นเหตุที่เราได้สร้างขึ้นมานะเช่นอะไร เช่นเราตั้งใจทำความดีโดยการแบ่งปันสิ่งของเครื่องใช้ให้กับคนที่เขาขาดแคลนให้กับคนที่เขาเดือดร้อนเนี่ยเราก็แบ่งปันช่วยเหลือไป สิ่งที่เราจะได้กลับมาก็คือบุญนั่นเองนะที่เกิดเป็นความสุขใจเกิดเป็นความสบายใจที่เราได้แบ่งปันช่วยเหลือไปบุญคือผลที่เกิดขึ้นจากการประกอบเหตุในการสร้างความดีนั่นเองนะการที่เราหาเวลาเข้าวัดไปทำบุญทำทานเนี่ยก็ล้วนเป็นความดีที่เราได้ไปทำทั้งสิ้นนะเช่นเดียวกันถ้าเราทำความดีแล้วเกิดเป็นบุญกับเราถ้าเราทำในสิ่งที่มันไม่ดีเนี่ยก็จะเกิดเป็นบาปเช่นเดียวกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอยากให้ชีวิตเนี่ยพบเจอแต่สิ่งที่ดีๆอยากให้ครอบครัวเจอแต่สิ่งที่ดีๆเนี่ยมันประกอบเหตุโดยการหาเวลาสร้างแต่ความดีจะมากจะน้อยไม่สำคัญนะขอให้แต่ละวันที่ผ่านไปมันหาเวลาในการทำความดีกันด้วยนะฝากไว้นะหว่านพืชเช่นไรย่อมได้ผลเช่นนั้นมันประกอบเหตุด้วยการทำแต่ความดีครั้งหน้าหลวงพี่มีธรรมะมีเรื่องราวดีๆอะไรมาแบ่งปันเนี่ยฝากกดติดตามไว้ด้วยนะเจริญพร เคยได้ยินคำนี้ไหมว่าการสวดมนต์เป็นประจำเนี่ยเทวดาจะลงรักษานะแต่ก่อนไปฟังทำใจของเราให้สบายๆขอให้มีความสุขกันนะคุณโยมคำว่ามนต์เนี่ยเป็นคำศักดิ์สิทธิ์พุทธมนต์จึงเป็นคำสวดที่ศักดิ์สิทธิ์เพราะเป็นพระโอวาทของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะการที่เราสวดมนต์เนี่ยจึงเปรียบเสมือนการทบทวนพระโอวาทที่เป็นหัวข้อธรรมะต่างๆของพระพุทธองค์นะและเป็นการสร้างบุญที่ไม่ต้องลงทุนอะไรเลยเนี่ยแค่เราสวดมนต์ไปทำใจของเราให้สบายทำใจของเราให้สงบนิ่งเนี่ยบุญก็เกิดขึ้นกับเราตามลำดับแล้วนะเราสวดมนต์ไปทำเสมือนกับว่าเรากำลังนั่งต่อหน้าพระพักตร์ของพระพุทธองค์นะและหนึ่งในอานิสงส์ของการสวดมนต์เป็นประจำที่มีปรากฏนะคือเทวดาจะลงรักษา เพราะอะไร เพราะชีวิตในเทวโลกเนี่ยไม่มีการทำมาหากิน ไม่มีการค้าขาย แต่เป็นอยู่ได้ด้วยบุญที่ตนได้ทำไว้เมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่นะ เทวดาเองก็อยากได้บุญนะ เพราะเป็นการต่ออายุเนี่ยให้เขาอยู่บนเทวโลกบนสวรรค์เนี่ยได้ยาวนานขึ้นนะ เพราะการมาอนุโมทนาในการทำความดีในการสร้างบุญเนี่ยเขาก็ได้บุญแล้วนะ นี่แหละจึงเป็นสาเหตุว่าทำไมการสวดมนต์บ่อยๆเนี่ยเทวดาจะลงรักษา และเมื่อเทวดาลงรักษาเนี่ยจะหยิบจับทำอะไรก็ตามในสิ่งที่ดีในสิ่งที่เป็นกุศลเนี่ยก็จะสำเร็จได้โดยง่าย มันหาเวลาไปสวดมนต์กันด้วยนะ ส่วนอานิสงส์ในการสวดมนต์จะมีอะไรเพิ่มเติมอีกเนี่ยไว้หลวงพี่มาเล่าให้ฟังอีกนะ ฝากแชร์คลิปนี้เป็นธรรมทานให้ด้วยนะ ครั้งหน้าหลวงพี่มีธรรมะดีๆอะไรมาแบ่งปันอีกเนี่ย ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะ เจริญพร อานิสงส์ห้าอย่างที่จะได้จากการฟังธรรม มีอะไรกันบ้างเนี่ยลองไปฟังกันดูนะ แต่ก่อนไปฟังเนี่ยทำใจของเราให้สบายๆ ขอให้มีความสุขกันนะ คุณโยม การขวนขวายหาเวลาไปฟังธรรม หรือฟังคำสั่งสอนจากครูบาอาจารย์ จากผู้ประพฤติธรรมต่างๆเนี่ยเพื่ออะไร เพื่อเป็นการยกระดับจิตใจและสติปัญญาของเราให้สูงขึ้นนะ ตัวเราเองที่เป็นผู้ฟังธรรมเนี่ยก็จะได้อานิสงส์ห้าอย่างด้วยกันนะ หนึ่งเลยเนี่ยเป็นการเพิ่มพูนความรู้ใหม่ เพราะผู้แสดงเองเนี่ยก็จะต้องไปศึกษาค้นคว้าไปขบคิดหัวข้อธรรมะต่างๆเนี่ยแล้วจึงนำมาแสดงนะ เราเองในฐานะผู้ฟังเนี่ยก็จะได้ยินได้ฟังในสิ่งที่ยังไม่เคยได้ยินได้ฟังนะ สอง เป็นการทบทวนความรู้เดิม หัวข้อธรรมต่างๆที่เราเคยได้ฟังมาแล้วเนี่ยก็จะได้มาทำความเข้าใจให้เกิดความแตกฉานเพิ่มขึ้นนะ สาม ช่วยคลายความสงสัยได้บางสิ่งบางอย่างเนี่ยที่เราอาจจะยังลังเลสงสัยอยู่เนี่ยทำแบบนี้บาปไหม ทำแบบนี้ได้บุญหรือเปล่า เป็นต้นนะ ก็จะได้ช่วยคลายความลังเลสงสัยตรงนี้ให้หมดไปนะ สี่ ช่วยทำให้ความเห็นเนี่ยถูกต้องตรงไปตามความเป็นจริง และห้าเลยเนี่ยช่วยฝึกจิตใจของเราให้สูงขึ้น เพราะการฟังธรรมจะช่วยเตือนสติเรา และทำให้ใจของเราเนี่ยลดละและห่างจากความคิดอาฆาตพยาบาทเบียดเบียนใครนะ และช่วยยกระดับจิตใจของเราให้สูงขึ้น จนสามารถขจัดข้อบกพร่องในตัวของเราได้เลยนะ ฝากไว้นะกระจกเงา สามารถสะท้อนย้อนให้เห็นถึงความงาม และความไม่งามของร่างกายเราได้ฉันใด การหาโอกาสหาเวลาฟังธรรมเนี่ยก็จะสามารถสะท้อนย้อนให้เห็นถึงความดี และความบกพร่องในตัวเราได้ฉันนั้นเหมือนกันนะใครได้ประโยชน์อะไรจากการฟังธรรมกันบ้างเนี่ยพิมพ์มาบอกกันด้วยนะ ครั้งหน้าหลวงพี่มีธรรมะมีเรื่องราวดีๆอะไรมาแบ่งปันอีกเนี่ยฝากกดติดตามไว้ด้วยนะ เจริญพร อยากฝึกให้อภัยคนอื่นง่ายๆ ลองทำสี่วิธีนี้ดูนะ หนึ่ง คิดถึงความดีที่เขาเคยทำให้กับเรา ลองนึกทบทวนดูนะว่ามีเรื่องดีๆอะไรบ้าง ที่เขาก็เคยทำให้กับเรา บางทีจะทำให้เรามีมุมมองด้านบวก และรู้สึกดีกับเขามากขึ้นนะ สอง คิดถึงความผิดพลาดที่เราเองก็เคยทำไว้กับคนอื่นแน่นอนว่าในโลกนี้ไม่มีใครที่สมบูรณ์แบบ แล้วก็ไม่มีใครที่ไม่เคยทำผิดพลาดนะ แม้แต่ตัวเราเองเนี่ยบางทีก็เคยทำผิดพลาดกับคนอื่นไว้เหมือนกันนะ สาม คิดถึงโทษของการผูกโกรธกันให้มากนะ พอเกิดเรื่องขึ้นนี่โอ้โหร้อนด้วยกันทั้งคู่เดือดร้อนด้วยกันทั้งสองฝ่าย สู้เราปล่อยวางให้อภัย และใส่ใจกับเรื่องที่ทำให้เรามีความสุขดีกว่านะ และสี่ คิดถึงคุณของการให้อภัยให้มากนะใครที่สามารถเอาชนะความโกรธได้เนี่ย คนนั้นจะกินอิ่มนอนหลับสบาย เพราะไม่มีเรื่องอะไรที่คอยมาใส่ใจที่คอยมาผูกโกรธคนอื่นอยู่นะ ลองไปฝึกกันดูนะ สี่วิธีนี้จะทำให้เราเนี่ยเป็นคนที่อ่อนโยน มีเมตตา และสามารถให้อภัยคนอื่นได้ง่ายมากขึ้น ลองไปฝึกกันดูนะ เคยสงสัยไหมทำไมบุญไม่ส่งผลสักที ก่อนไปฟังฝากกดไลค์และแชร์คลิปนี้ไปเป็นธรรมทานให้ด้วยนะ คุณโยม หว่านพืชเช่นไรย่อมได้ผลเช่นนั้น แต่ขอให้รอการส่งผล การทำบุญทำความดีต่างๆก็เช่นกัน ให้เห็นภาพกันง่ายๆ เหมือนชาวไร่ชาวสวนที่ปลูกพืชผักผลไม้ต่างๆเนี่ยก็ต้องอาศัยเวลาที่จะให้ผลเหล่านั้นเจริญงอกงาม จนสามารถเก็บเกี่ยวได้ เช่นเดียวกันทุกการกระทำบุญกรรมความดีทั้งหลายที่เราได้ตั้งใจทำไปแล้วเนี่ยย่อมมีผลที่จะตามมาทั้งสิ้นนะ ระหว่างรอก็ให้เราประกอบเหตุที่ดีเรื่อยไป ไม่ว่าจะเป็นทำบุญทำทาน รักษาศีล นั่งสมาธิทำทุกๆวัน เหมือนเป็นการดูแลรดน้ำพรวนดิน ให้ต้นไม้ที่เราได้ตั้งใจปลูกเอาไว้เนี่ยออกผลได้อย่างเร็ววัน ฝากไว้นะคุณโยม ทำบุญมากมาย แต่บุญไม่ส่งผลสักที ไม่ได้หมายความว่าเราไม่มีบุญ แต่บุญที่เราได้ตั้งใจทำไว้ดีแล้วเนี่ย เมื่อถึงจังหวะที่ใจเราใสใจเราบริสุทธิ์จนบุญได้ช่องตามมาส่งผล ประกอบเหตุอย่างไรไว้ เรานี่แหละก็ย่อมได้รับผลอย่างนั้น หมั่นสั่งสมบุญกันไว้นะ เจริญพร วิธีการแผ่เมตตาที่ทุกคนไม่ควรมองข้ามเนี่ยคืออะไร ก่อนไปฟังทำใจของเรานิ่งๆสบายๆ ฟังไปให้มีความสุขในธรรมทุกๆท่านเลยนะ คุณโยม วันนี้หลวงพี่มีวิธีการแผ่เมตตาที่เราสามารถทำได้ในทุกๆวันเนี่ย และยิ่งใครนะที่แผ่เมตตาได้อย่างสม่ำเสมอเนี่ย ก็จะทำให้เป็นที่รักของคนรอบข้างนั่นเองนะ เหมือนใคร เหมือนดาบสคนหนึ่งที่จะนำมาเล่าให้ฟังในวันนี้เนี่ยดาบสท่านนี้ปฏิบัติธรรมอยู่ในป่านะ และก็มีนิสัยเนี่ยปกติชอบในการแผ่เมตตาให้กับสัตว์น้อยใหญ่ที่อาศัยอยู่ในป่าแห่งนั้นนะ โดยท่านจะตั้งจิตว่าขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย ไม่ว่าจะสัตว์สองเท้าสี่เท้าไม่มีเท้า มีเท้ามากเท้าน้อยทั้งหลายเนี่ยจงได้รับอานิสงส์จากการปฏิบัติ และให้มีแต่ความสุข ตั้งจิตแบบนี้แผ่เมตตาในทุกๆคืนเนี่ยจึงทำให้ท่านนั้นมีหน้าตาผิวพรรณวรรณะที่ผ่องใสนะ แล้วก็เป็นที่รักที่เกรงใจทั้งของมนุษย์และเทวดาทั้งหลายนะ ย้อนกลับมาที่ตัวเราวิธีการนะคุณโยม ก่อนนอนในทุกๆคืนเนี่ยหาเวลาทำใจของเราให้นิ่งๆสบายๆ ปล่อยวางเรื่องราวทุกอย่างเลยนะ เรื่องราวความวุ่นวาย ความไม่สบายใจต่างๆเนี่ยไม่ต้องเป็นนึกถึงนะ ดึงใจกลับมาอยู่ที่ตัวเรา พอใจของเราเนี่ยนิ่งสงบดีแล้วเนี่ยก็ให้เราอธิษฐานในใจนะว่าให้สรรพสัตว์ทั้งหลายที่อาศัยอยู่รอบกายเรา รอบอาณาบริเวณที่เราอาศัยอยู่นี้เนี่ยจงมีแต่ความสุข ให้ได้รับความเมตตาความปรารถนาดีที่เราแผ่ไป อย่าได้มีเวรอย่าได้มีภัยต่อกัน แบบนี้นะ ช่วงเวลาสั้นๆก่อนนอน หมั่นหาเวลาแผ่เมตตา แผ่ความปรารถนาดีให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลาย เราจะได้เป็นที่รักทั้งของมนุษย์และเทวดานั่นเองนะ ครั้งหน้าหลวงพี่มีธรรมะมีเรื่องราวดีๆอะไรมาแบ่งปันอีกเนี่ย ฝากกดติดตามไปด้วยนะ เจริญพร เคยสงสัยไหมว่าผลของกรรมเนี่ยทั้งดีและไม่ดีเนี่ยมีผลจริงไหม ก่อนไปฟังทำใจของเราให้สบายๆฟังไปขอให้มีความสุขกันนะ คุณโยม กรรมนี่แปลว่าการกระทำนะ และเมื่อเป็นการกระทำแล้วเนี่ยล้วนมีผลที่จะเกิดขึ้นตามมาทั้งสิ้นนะ ขึ้นอยู่ว่าจะช้าหรือเร็วเท่านั้นนะ เหมือนอะไร เหมือนเวลาที่เราปลูกส้มเนี่ย ยังไงเราก็ต้องได้กินส้มนะ เราปลูกส้มไปแล้วเนี่ยจะออกผลเป็นมังคุดเป็นมะละกอเนี่ยก็เป็นไปไม่ได้นะ หว่านพืชเช่นไร ย่อมได้ผลเช่นนั้น กฎแห่งกรรมก็เช่นเดียวกัน ทุกสิ่งที่คิด ทุกอย่างที่ทำ ทุกคำที่พูดเนี่ย แม้จะไม่มีคนเห็นก็ตาม ล้วนถูกบันทึกไว้ในใจของเราทั้งสิ้นนะ แล้วรอการส่งผลนะ และมีคำถามต่อไปว่า แล้วคนที่ทำไม่ดีและยังได้ดีมีสุขอยู่เนี่ย เพราะอะไร ที่ทำชั่วเราได้ดีเนี่ยเพราะบุญเก่ายังคอยหนุนอยู่นะ ถ้าบุญเก่าหมดหรืออ่อนกำลังลงแล้วเนี่ย กรรมชั่วหรือสิ่งที่ไม่ดีที่เขาได้ทำไว้เนี่ยก็จะสนองทันทีและที่ทำดีและยังไม่ได้ดีเนี่ยเพราะกรรมเก่ายังคงมีกำลังอยู่นะให้เราเร่งสั่งสมบุญให้มากขึ้นเข้มข้นขึ้นเมื่อกรรมเก่าอ่อนกำลังลงแล้วเนี่ยความดีก็จะปรากฏแทนนะฝากไว้นะเร่งสั่งสมบุญทุกๆบุญทุกๆความดีเนี่ยเพื่อจะได้ดึงดูดแต่สิ่งดีๆมาทำให้ชีวิตของเราเนี่ยพบเจอแต่เรื่องดีๆนั่นเองนะครั้งหน้าหลวงพี่มีธรรมะมีเรื่องราวดีๆอะไรมาแบ่งปันอีกเนี่ยฝากกดติดตามไว้ด้วยนะเจริญพร สามสิ่งที่ควรทิ้งไปเพื่อให้ชีวิตของเราดีขึ้นนะก่อนไปฟังเนี่ยฝากแท็กเพื่อนๆและคนที่เราหวังดีให้มาฟังคลิปนี้กันด้วยนะ หนึ่ง ทิ้งความอิจฉาออกไป เพราะต้นตอของความอิจฉาคือการเอาตัวเราไปเปรียบเทียบกับคนอื่นมองในสิ่งที่เราไม่มีแต่เขามีเนี่ยอย่าเอาความสำเร็จของคนอื่นมาเป็นสิ่งที่ทำให้เราทุกข์ใจแต่ให้เรายินดีและกลับมาพัฒนาตัวเองให้ยิ่งขึ้นไปนะ สอง ทิ้งความกลัวที่จะเปลี่ยนแปลงเพราะการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเป็นสิ่งที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ยอมรับและปรับตัว ถ้าเรามัวกลัวที่จะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆเนี่ยก็จะไม่มีอะไรที่ดีขึ้นและพัฒนาขึ้นนะและสามทิ้งอดีตที่ผ่านมาแล้วเพราะอดีตคือประสบการณ์ที่มีทั้งดีและไม่ดีซึ่งเราเองเนี่ยก็กลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้ถ้าเรามัวใส่ใจให้ความสำคัญเราก็จะไม่มีความสุขกับปัจจุบันที่เรามีอยู่ลืมไม่ได้ก็จริงแต่เราเนี่ยเลือกที่จะไม่นึกถึงได้ฝึกปล่อยวางและใส่ใจกับความสุขในปัจจุบันให้มากๆนะฝากไว้นะสามอย่างนี้ลองฝึกทิ้งดูเพื่อที่ชีวิตของเราเนี่ยจะได้มีอะไรดีๆมีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นลองไปปรับใช้กันดูนะและสามารถติดตามธรรมะเรื่องราวดีๆได้โดยกดที่ลิงก์เพื่อเพิ่มเพื่อนใน ไลน์ ทักทายมาพูดคุยกันได้นะเจริญพร ทำผิดศีลแต่ก็ทำบุญตามกำลังด้วยเนี่ยแบบนี้จะช่วยลดล้างบาปได้บ้างไหมฟังไปทำใจสบายๆขอให้มีความสุขกันนะคุณโยมอยากจะให้ทำความเข้าใจอย่างนี้นะว่าทุกการกระทำของเราเนี่ยไม่ว่าจะทางกายวาจาหรือทางใจเนี่ยล้วนมีผลที่จะเกิดขึ้นตามมาทั้งสิ้นนะไม่ว่าจะบุญหรือบาปก็ตามการที่เราพลาดพลั้งหรือตั้งใจผิดศีลข้อใดข้อหนึ่งไปเนี่ยบาปก็เกิดขึ้นทันทีนะเช่นเดียวกันถ้าเราตั้งใจทำบุญจะบุญอะไรก็ตามเนี่ยจะทำตามกำลังหรือเต็มกำลังเนี่ย บุญก็เกิดขึ้นกับเราทันทีนะ การที่เราตั้งใจทำบุญมากๆ ทำบุญบ่อยๆเนี่ย ก็จะช่วยทำให้บาป หรือวิบากกรรมที่เราได้พลาดพลั้งทำไปในอดีตเนี่ย จากหนักก็จะได้กลายเป็นเบานะ อธิบายให้เห็นภาพกันง่ายๆนะ คุณโยม น้ำแก้วหนึ่ง ถ้าเราใส่เกลือคือบาปลงไปมากเนี่ย เกลือในน้ำมากเนี่ย ก็จะทำให้น้ำนั้นเนี่ยเค็มมากเลยนะ การทำบุญก็เหมือนเป็นการเติมน้ำบริสุทธิ์เข้าไป ถ้าเราทำบุญมาก เติมน้ำบริสุทธิ์เข้าไปมากๆเนี่ย ความเค็มในแก้วนั้นเนี่ยก็จะเจือจางเบาบางลงนะ แต่เกลือก็ไม่ได้หายไปไหนนะ การที่เราทำบุญมากๆเนี่ย ก็จะทำให้วิบากกรรมหรือบาปอกุศลที่เราได้ทำไว้ในอดีตเนี่ย ให้ไม่ได้ช่องตามมาส่งผลในปัจจุบัน แต่ทางที่ดีนะคุณโยม คือให้เราระมัดระวัง ไม่ให้พลาดพลั้งไปทำในสิ่งที่เป็นบาปนะ และตั้งใจสั่งสมบุญ ทำแต่คุณงามความดีแบบนี้เนี่ยจะดีที่สุดนะ ฝากไว้นะ บุญที่เราทำในปัจจุบันเนี่ย ก็จะทำให้วิบากกรรมหรือบาปที่เราทำไว้ในอดีตเนี่ย ไม่ได้ช่องตามมาส่งผลนั่นเองนะ หรือจากหนักก็จะได้กลายเป็นเบา จากเบาก็จะได้หาย จากร้ายจะได้กลายเป็นดี เร่งสั่งสมบุญกันด้วยนะ ครั้งหน้าหลวงพี่มีธรรมะ มีเรื่องราวดีๆอะไรมาแบ่งปันอีกเนี่ย ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะ เจริญพร หลวงพี่ครับ ทำยังไงไม่ให้คิดมากครับ ผมเป็นคนที่ชอบคิดมากอยู่ตลอดเวลา ก่อนไปฟังสำหรับใครที่เป็นคนที่ชอบคิดมากนะ แนะนำให้ไปเลื่อนดูคลิปช่องหลวงพี่นะ ไม่รู้ว่าจะคิดมากหนักไปกว่าเดิมหรือเปล่าเนี่ย เอาเป็นว่าฟังไปทำใจสบายๆให้มีความสุขทุกๆท่านนะ คุณโยมที่เราคิดมากเนี่ย โดยเฉพาะเรื่องที่คิดไปแล้วทุกข์ใจไม่สบายใจเนี่ย อาจจะเป็นเพราะว่าเรามีเวลาคิดมากนั่นเองนะ เปลี่ยนใหม่ อย่าปล่อยให้ตัวเองว่าง พอเวลาเราว่างเนี่ย เราก็จะคิด พอเราคิดเราก็จะกลุ้ม พอกลุ้มแล้วก็เบื่อ เบื่อแล้วก็เซ็ง พอเซ็งแล้วก็ไม่อยากจะพัฒนา ไม่อยากจะทำอะไรแล้วเนี่ย เปลี่ยนใหม่นะ หาอะไรใหม่ๆในชีวิต ไปออกกำลังกาย เข้าฟิตเนสให้เหงื่อออกเลย หรืออยู่บ้านว่างๆไม่ได้ทำอะไรเนี่ยนะ จับไม้กวาด จับไม้ถู ปัดกวาดเช็ดถู เก็บกวาดเข้าของในบ้านให้มันเรียบร้อย อย่าปล่อยให้ตัวเองว่างนะ หรือจะไปทำในสิ่งที่ตัวเองชอบก็ได้ สิ่งที่ตัวเองรักก็ได้ เอาเวลาคิดเนี่ยไปทำในสิ่งที่มันเป็นประโยชน์ดีกว่าเนาะ แก้ไขไปทีละนิดทีละนิด แล้วก็เอาสมาธิเข้าไปช่วยนะ นั่งสมาธิบ่อยๆ งานมีก็ทำไป อุปสรรคปัญหามีก็แก้ไป มองกันไปวันต่อวันไม่ต้องรีบนะ หลวงพี่เป็นกำลังใจให้นะ ลองไปปรับใช้กันดู ครั้งหน้าจะมีคำถามอะไรที่น่าสนใจมาเล่าให้ฟังอีกเนี่ย ฝากกดติดตามไปด้วยนะ เจริญพร